อยากให้คนหันมาสนใจของที่มันกำลังจะสูญหาย คิดถึงย่ามคิดถึงยายสิริ มีทุกชาติพันธุ์อยู่ที่นี่ หรือไม่มีเดี๋ยวเราจัดหาให้ยายสิริหาให้คือของแท้แน่นอน แล้วราคาเท่ากับกี่เลย เพียงแต่มันมีจำนวนจำกัดเพราะมันเป็นงานคราฟต์งานทำมือไม่ได้ว่าทำเป็นวอลลุ่ม10ใบ20ใบ100ใบแล้วก็แต่ละใบก็ไม่เหมือนกัน แม้ว่าจะทอรุ่นเดียวกัน ก็สีต่างโทนกัน เย็บตะเข็บก็สลับกันนั่นคือความตั้งใจเพื่อให้คนที่ได้ไปเนี่ยมีความภาคภูมิใจว่าของเราไม่เหมือนใคร โดยเฉพาะย่ามเก่าเราไปเห็นเนี่ยคนจะไม่อยากให้เพราะหนึ่งมันสกปรกมันเก่าแล้วเดี๋ยวทอให้ใหม่อยากได้แบบนี้มันมีเรื่องราวขอซื้อแม่เรียกราคามาเราไม่ได้ให้เองผู้ใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยรับสตางค์เราก็จะดูเปรียบเทียบให้ส่วนใหญ่จะคืนมาทั้งนั้นแต่ ต้องแบบ อ้าแขนอ้ามือให้รับไว้แม่จะได้ซื้อใบใหม่ เพื่อมาดูว่าหนึ่งย่ามสมัยก่อนอายุเท่านี้มันยังใช้ได้งานใช้งานได้แบบนี้คนรุ่นเก่าใช้แบบไหนแล้วก็ใบเก่าที่เรามีร่องรอยสกปรกที่เขาไม่ให้เราก็มาทำคลีนหรือว่าเราได้เรื่องงานอีกตัวนึงคือพิธีซ่อมผ้าโบราณอย่างนี้ค่ะเราก็เอาความรู้จากที่เราเห็นจากชาวลาวก็คือเขาเรียกพิธีครอบผ้า เอาขันห้ามาไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และพ่อแม่ครูอาจารย์และก็เจ้าของผ้าเพื่อขออนุญาตซ่อมผ้าให้คงอยู่ตามรูปเดิมเหมือนการทำซ่อมปราสาทอนัสโตโลซีเพื่อให้โครงสร้างมันยังคงอยู่อ่ะแม้ว่าเราจะหาหินในยุคนั้นไม่ได้แต่เราหาหินที่ใกล้เคียงอ่ะเพื่อให้โครงสร้างมันเท่าเดิมเช่นผ้าที่เป็นรอยขาดมันจะได้ตึงอยู่เป็นผ้าอย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้เห็นว่าผ้าโบราณมันยังเป็นแบบนี้ผ้าบางชนิดเนี่ยมันใช้งานเราจากไปแล้วแต่ผ้ายังอยู่เลยเพราะว่าผ้ามันมีเส้นใยที่มันมีอายุยืนเช่นฝ้ายยิ่งใช้ยิ่งนุ่มทอใหม่ๆจะแข็งแต่ใช้ไปใช้ไปจะนุ่มหรือไหมประดิษฐ์ทำไมชาวบ้านขายผ้า300 400ต่อผืนถูกจังพอทอราคาแพงเขาขายยากขึ้นเขาก็ขายไม่ได้เคยใช้ฝ้ายมาทอเวลาเหยียบไม้ยกเขามันใช้น้ำหนักเยอะพอใช้น้ำหนักเยอะมันใช้เวลายืดออกไปเคยทอได้2วัน1ผืนก็ 3-4 วัน1ผืนเท่ากับแรงงานเสียไปมาขึ้นราคาคนก็ซื้อจริงแต่ซื้อน้อยเขาก็ไม่พอใช้ แต่หน่องไม่ทำแล้วเนอะ พี่ข้านแล้วจะไปห่อหมกขายแม่ห่อหมกได้วันเท่าไหร่แม่ทำเงี้ย เขามีแต่คนอยากได้ มีแต่คนอยากได้ย่ามแม่ อุ้ย ก็จะปักได้ใบ ไม่เอาแล้วขี้ข้าน แม่แป๋งป้าเล็กเนี่ย65กับ73นับวันยิ่งล่วงเลย แต่แกสนเข็มเร็วกว่าเรามากเลยนะคะ เขามีทักษะเนี่ย จะหยุดทำแล้วใครจะทำให้เรา ถุงปักมือมันจะหายไปแล้วอะ ลูกหลานเห็นความสำคัญของผ้าของเราเห็นแม่ทำงานหนักว่า ลูกชายมาทำ digital marketing ช่วยเป็นนายแบบจำเป็นให้แม่ถ่ายแบบโฆษณาเสื้อให้แม่ให้300 500กระจายรายได้มาสู่ครอบครัว ขายได้ตัวหนึ่งแม่ให้อีก300ให้ค่าโฆษณาขายต่างหากไม่ใช่ค่าแบบ ลูกสาว จ้างทำ packaging ให้300 500คือ300 500จะให้อยู่แล้วแหละแต่ว่าใช้งานหน่อย <laughs> จะได้ไม่ได้ตังค์เฉยๆมีกุศโลบายไม่ได้เงินก็ขยันไงไม่งั้นก็นอนอย่างเดียวอะมันต้องรีบทำให้เสร็จจะได้งานใหม่เพราะบอกมีงานใหม่รอ แต่งานใหม่ต้องผ่านนะต้อง QC ผ่านนะเขาก็ได้ฝึกความอดทนความละเมียดละไม เขาก็ฝึกเขาก็พัฒนาตอนแรกติดสกอตเทปธรรมดา เฮ้ยมันไม่สวยเขาก็สติ๊กเกอร์ที่มีโลโก้มาติดเนี่ย พอเขาได้ทำความเคยชินเขาก็เกิดความสนใจลูกชายไปใส่เสื้อมันสวยเนี่ยเขาใส่เสื้อตอนแรกใส่เสื้อยืดธรรมดาปกติพอมาใส่ผ้าทอสวยแม่พอมันอยู่ในวิถีอ่ะมันก็เป็นมันไม่ได้ตัวเราคนเดียวอ่ะกระจายไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลาน นำทางต่อไปให้เขาเรากำลังล่วงเลยเขากำลังเติบโตอย่างเงี้ยค่ะ